เครื่องประดับจูเวลรี่อัญมณีทั้งหลายนี่
ค่ะ
มูลค่านี่มันมหาศาลมากนะฮะชิ้นไหนเป็นชิ้นพิเศษที่มีคุณค่ากับเรามากที่สุด เรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าโดดเด่นมากพูดถึงสไตล์การแต่งตัวของตัวเองว่าเป็นแนวไหนชอบสีสันชอบเรียบหรูชอบ
ค่ะ ก็ชอบทุกแบบอะค่ะ คือแล้วมันอยู่ที่กาลเทศะนะคะจะไปงานไหนบางทีก็แล้วแต่งาน
ครับ
concept เขาด้วยอะนะคะเราก็แต่งตาม
ครับผม
concept ให้เขาอะไรทำนองนี้ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นคุณสุมาณีในชุดที่ค่อนข้างมีสีสัน
ค่ะบางครั้งก็มีสีสันก็บางทีมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนออกไปบ้างอะนะคะ ค่ะ
ถ้างั้นพูดถึงเรื่องของเสื้อผ้าฮะ
ค่ะค่ะ
อย่างทำ Pocket Book ที่ตัดชุดทีร้อยห้าสิบร้อยหกสิบชุดแบบนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เราให้ใครเป็นคนทำเสื้อผ้าเป็นคนออกแบบดีไซน์
ก็มีอยู่สอง ก็มีคุณใหญ่ที่เป็นสไตลิสต์นะคะ
ครับ
ก็ช่วยกันกับสองแห่งก็มีคาริต้าโอเซลแห่งนะคะ แล้วก็กับ นี่เป็นอาจารย์ของเคนโซบุงกะเนี่ย สถาบันบุงกะเนี่ยเขา
อาจารย์ของ Kenzo แบรนด์เสื้อผ้าเนี่ยเหรอฮะ
แบรนด์เคนโซเนี่ยค่ะ คนนี้เป็นอาจารย์อีกค่ะ
เขาอยู่เมืองไทยเหรอฮะหรือว่า
อยู่เมืองไทยค่ะ แล้วก็มาเปิดนั่น
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็เกษียณแล้วอายุเยอะมากแล้วนะคะแต่บางทีเธอก็ออกแบบให้อะไรให้
ครับผม
ก็เนี่ยสองอันก็ช่วยกัน เพราะว่าตอนนั้นถ่ายทุกอาทิตย์ก็ไม่ทัน ตัดเสื้อไม่ทัน ถ่ายทั้งบ้านถ่ายทั้งนะคะ ทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย อยู่สองปีอะแหละค่ะ
ครับ
ค่ะก็
ที่ออกรายการเยอะมากออกสื่อเยอะมากด้วย
ค่ะค่ะค่ะ
นะ คุณสุมณีมีเสื้อผ้ากี่ชุดฮะ
ก็เนี่ย โอ้ยนับไม่ถ้วนนะคะ จริงเยอะมากค่ะ นี่ก็ต้องยกอพาร์ตเมนต์ที่เมื่อก่อนเป็นของผู้ตอนเขายังหนุ่มๆนะคะทำนะคะ มีสองห้องนอนนี่เต็มไปหมดต้องยกให้แล้วก็เปิดแอร์ให้อยู่นะคะ
เปิดแอร์ให้เสื้อผ้าเราอยู่
ต้องเปิดแอร์ให้เสื้อผ้าอยู่ค่ะ เพราะไม่งั้นมันก็เป็น
อ๋อ
เป็นราเป็นอะไรนะคะ
แล้วจริงไหมครับที่เขาบอกว่าคุณสุมณีใส่แต่ละชุดเนี่ยครั้งเดียวแล้วไม่ใส่อีกเลย
อ๋อ ไม่จริงอะค่ะ ก็แต่ความที่มันมีเยอะ <laughs> แล้วงานบางทีมันก็คอนเซปต์มันไม่เหมือนกันนะนะคะ แล้วเนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าใส่ถ่ายทำนิตยสารอะไร มันส่วนใหญ่ก็จะมีตั้งหกเมตรที่มันยาวกว้างอะไร เพื่อจะให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เวลาจะไปเต้นรำ มีงานเต้นรำอะไรก็มาตัดชาย
อ๋อเพื่อให้มันใช้ได้จริง
ค่ะ อ่ามันใช้ได้จริงนะคะอะไรเงี้ยเพราะถ่ายรูปไว้แค่สองนาที
อืม
ยืนโพสต์บนนั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มาปรับมาเปลี่ยนแต่ผมจะบอกว่าต่อให้ที่นี่นะฮะไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเหลือเลยนะครับแค่เอาเสื้อผ้าทั้งหมดมาโชว์ก็เต็มแล้วนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แน่นเอียดเลยนะฮะอีกเรื่องได้ไหมฮะเรื่องของผมวิกเราเริ่มต้นหยิบขึ้นมาครั้งแรกแล้วหยิบวิกสีทองมาใส่
ก็ยังไม่ทองเท่าไหร่อะค่ะมันไม่ไม่ใช่ทองเท่าไหร่อะค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะหยิบวิกทองมาใส่นะ
มันก็ออกสีน้ำตาลทองสีอะไร คือแต่งตัวเนี่ยใส่เสื้ออะไรเนี่ยนะคะ ผมมันต้องเข้ากับเสื้อแบบแบบฝรั่งอะนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าผมดำก็ใส่ทุกชุดก็ผมดำอย่างนี้นะคะ คือเราอายุมากแล้วไม่ใช่เด็กสาวๆนะคะ ไม่ต้องแต่งก็สวยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมแล้วคิดยังไงกับฉายาที่เขามองว่าเราเป็นบาร์บี้ของเมืองไทยฮะ
ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ อุตส่าห์เรียก <laughs> แต่ว่าก็แสดงว่าเอ็นดูอะนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับผม วิกมีกี่อันครับคุณสุมณี
ค่ะ โอ้ หลายร้อยค่ะ เพราะว่าใส่มานาน
ทำไมมันต้องหลายร้อยอะจริงๆแล้วมันมัน
ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ มันก็มันก็แล้ว
ฮะ
แล้วแต่สไตล์ บางทีแต่งใส่เสื้ออย่างชุดอย่างนี้ ผมก็ควรจะหยิก หรือไม่ผมตรง ผมยาว ผมสั้น อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
อืม
สีโน้นสีนี้อะไรเนี่ยค่ะ
ครับ แสดงว่ามีหลากสีมาก
ก็ หลากสีค่ะ หลากสีหลากสไตล์อะนะคะอะไร
อืม สีโปรดของเราจริงๆแล้วเป็น
ที่ใส่อยู่นี่ก็รู้สึกนั่นบ่อยหน่อยอะนะคะมัน
อืม ครับผม
มันไปงานธรรมดาธรรมดาได้อะไรได้ค่ะ
ครับ ครับ คุณสุมณีแต่งตัวทุกวันไหมครับ มีวันไหนที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่แต่งหน้าทำผมไหมครับ
มีเหมือนกันค่ะ
ครับ
อย่างไปหาหมอไปโรงพยาบาลนี่ก็ไม่ ไม่แต่งอะไรเลยค่ะ
อืม
ธรรมดานี่ไม่ชอบแต่งหน้าเลยนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกผิวเรามันมันสกปรกไม่งั้นสิวเสวขึ้นนะคะแก่แล้วยังมีสิวอีกอะไรอย่างนี้
ครับผม อืม ครับ
เพราะว่า
แต่ถ้าแต่งนี่แต่งเองไหมครับ
แต่งเองค่ะค่ะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดอะค่ะ ความเคยชินไงคะ อยู่ต่างประเทศอะไรนะคะ ออกงานทุกวันอะไรทุกวันอะ เราจะไปเรียกช่างแต่งหน้ามาพอดีหมดตัวกันสามีก็เงินเดือนนิดเดียวเป็นข้าราชการ แต่นี่ไอ้ความที่เราบังคับโดยปริยายอะนะคะ อยู่ต่างประเทศเราไม่ช่วยตัวเองก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
อืม แล้วเราก็รู้มือที่สุด ฉันรู้ ฉันอยากเติมตรงนี้
อาใช่
ฉันชอบแบบนั้นแบบนี้
อาใช่ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ย เวลากว่าจะออกจากบ้านได้
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจะไปงานทุ่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คุณสุมณีต้องเริ่มเตรียมตัว
แล้ว
ตั้งแต่กี่โมงครับ
ก็ต้อง สอง ชั่วโมงกว่าค่ะ เพราะว่าเข้าห้องน้ำนาน ก่อนที่จะแต่งหน้านี่หน้ามันต้องสะอาดจริงๆอะนะคะ ที่จะพร้อมรับที่จะแต่งให้ได้ดีๆอะนะคะ
อืม
ไม่งั้นมันก็มันเร็วอะไรไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ
อืม
แล้วก็มาเสียเวลาไอ้ลงยากันแดดเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะต้องหนาๆอะไรทำนองนี้ เพราะเนี่ยโดนแสงโดนอะไรเนี่ยจะเป็นฝ้าง่ายอะค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผม
นี่ใส่ยากันแดดทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ จะไปไหนก็เป็น
ครับ
burden อย่างหนึ่ง <laughs> ค่ะ
อืม อีกเรื่องที่เติมเต็มลุคให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ
ค่ะ
แล้วหลายคนก็ตามติดเป็นแฟนคลับรอดู หรือแม้แต่ในหนังสือ Pocket Book นะครับ ของคุณสุมณีเองก็
ค่ะ
โชว์อยู่เยอะมากเลย คือเรื่องของเครื่องประดับ จิวเวลรี่ อัญมณีทั้งหลายนี่
ค่ะ
มูลค่านี่มันมหาศาลมากนะฮะ แต่เป็นอันว่าเราจะวางเรื่องมูลค่าไว้ดีกว่า ผมจะถามว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นพิเศษที่มีคุณค่ากับเรามากที่สุด
ที่มีคุณค่าก็ที่คุณพ่อคุณแม่ให้อะนะคะ ตอนหลังนี่ก็เอาไปขายซะเกือบจะหมด <laughs> นะคะ เพราะว่าสมัยคุณพ่อคุณแม่ท่านของที่ว่าเยี่ยมของท่านแล้วนะคะ
ครับ
ตอนหลังนี่ความที่ได้ไปอยู่ต่างประเทศนานแล้วก็เรื่อยๆนะคะ ก็เลยไปสนใจเรื่องทางนี้ได้บทเรียนมาว่าถ้าจะซื้ออะไรเนี่ยต้องซื้อ gem quality จริงๆ มูลค่าจะขึ้นเป็นการลงทุนเป็น investment ที่ดี
อืม
เราเมื่อไหร่เราต้องการเงินขายไปเราได้กำไร
ครับ
ถ้าของที่ขนาดกลางๆหรือของพลางตานะคะ ที่ของไม่ไม่เยี่ยมจริงๆเวลาจะขายหนึ่งขายยาก คือคนมีสตังค์เขาก็เล่นของดีกว่านั้นแล้วคนไม่มีสตังค์เขามีปัญญาซื้อเราแพงๆเพราะฉะนั้นราคาก็จะตกเก็บไว้เป็นร้อยปีมันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็น bad investment
อืม ครับ อืม
นะคะเลยได้บทเรียนอันนั้นมาก็เลยอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็
ก็เปลี่ยนเพื่อให้มันเป็นของดีกลับมา
เปลี่ยนห้าเปลี่ยนเพื่อจะเป็นของดีที่สุดเท่าที่เราจะนั่นได้นะคะถ้าไม่ได้เม็ดใหญ่ก็เม็ดเล็กก็ยังดีก็ลูกหลานได้ไปก็เป็นผู้ที่มีบุญอย่างนั้นนะคะค่ะ
ครับ นอกเหนือจากวิธีการเก็บชิ้นไหนที่มันมีคุณค่าทางจิตใจกับเรามาก
ค่ะ
ๆ
จริงๆไอ้ความที่ ซื้อเยอะนะคะแต่นี้นั่นจริงๆก็มาตอนก่อนคุณประชาเสียก็เธอก็ซื้อตุ้มหูให้คู่หนึ่งนะคะเป็นเพชรสีชมพูนะคะ
อืม
ตอนนั้นมีดาราหนังฮอลลีวูดเธอได้แหวนมั่นเป็นเพชรสีชมพูตอนนั้นพอดีครบรอบแต่งงานก่อนเธอจะเสียสักสองปีได้ค่ะ ก็ เห็นใน แคตตาล็อกของบริษัทประมูลค่ะ แล้วก็บอกเออเอาไหมก็ดูท่ามันดีนะคะอะไรเงี้ยดูว่าสวยแล้วก็นะคะไม่มีตำหนิอะไรทำนองนี้เธอก็เลยประมูลให้อะไรนั่นก็ค่ะก็ทุกวันนี้ก็มีคนมาขอซื้อต่ออะไรก็ยัง <laughs> ก็ห้าห้า
อืม ยังเก็บไว้เพราะมันเป็นชิ้นที่มีความทรงจำของเรา
ห้ามันเป็นชิ้นที่มีห้าใช่ใช่ค่ะ
ในวันนี้นะฮะ
ค่ะ
คุณสุมณี มีทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ อยากได้ สำหรับหลายคนเนี่ย ความสุขของเขาคือเขาจะเก็บเงินปีหนึ่งหรือสองปีด้วยซ้ำหรือมากกว่านั้น
ค่ะ
เพื่อที่จะได้บ้านสักหลังหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้รถสักคันหนึ่ง ได้แหวนสักวงหนึ่งได้เติมเต็มความฝันของเขาทีละชิ้นทีละอย่างจากไปอย่างเงี้ยฮะแต่คุณสุมณีมาถึงจุดที่
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
มีทุกอย่างผ่านมาหมดแล้ว อยากจะบอกถึงเรื่องของความสุขในชีวิตของคุณสุมณีในวันนี้ว่าเรามีความสุขจากอะไรครับ
ค่ะ ก็จริงๆนะคะท่านที่อยากได้อะไรแล้วต้องเก็บเงินต้องอะไรแล้วได้เนี่ยอันนั้นคือความภูมิใจและความสุขนะคะมันให้ความเติมเต็มกับชีวิตนะคะดิฉันว่าก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะอย่างนั้น แล้วสำหรับตัวดิฉันเองตอนนี้ความสุขก็คืออยู่กับคนที่เรารักเขาเขารักเราเนี่ยมันมีค่ามากยิ่งกว่าอย่างอื่นนะคะคุณจะมีทรัพย์สมบัติมีเพชรร้อยล้านพันล้านนะคะมีอะไรต่ออะไรแต่รอบข้างถ้าคุณไม่มีคนที่คุณรักอยู่ชีวิตมันก็อย่างนั้นนะคะแล้วคุณแม่ก็เคยสอนไว้ตั้งแต่เด็กบอกนี่ ลูกเกิดมาเนี่ยจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยถ้าลูกมีเพื่อนสักคนที่นั่นจริงๆนะแค่คนเดียวคุณก็ลูกก็มีบุญเต็มที่แล้วนะคะอะไรค่ะ
และนี่คือทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะได้บทสรุปที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามจริงๆสำหรับชีวิตของเธอคนนี้ฮะ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าเธอสวยทั้งภายนอกแล้วก็สวยทั้งภายในสวยจากจิตใจจริงๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบทสรุปที่ดีนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับในการที่เราจะรู้ว่าจากนี้ความสุขของเราควรจะยึดอยู่กับอะไรกันแน่ในหลายๆครั้งที่เราจะหลงไปบ้างว่าความสุขของฉัน ฉันต้องมีสิ่งนั้น ฉันต้องมีเงินเท่านี้ ฉันต้องมีแหวนเพชรวงเท่านั้น แต่ถึงวันหนึ่งแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่มีความหมายเลยเลย ถ้าเราปราศจากคนที่เรารักและรักเราอยู่เคียงข้าง และนี่คือ Celeb ที วี The Journey of Celebrity ของเรานะครับ กับแขกรับเชิญซึ่งอยู่กับเรามาถึง สอง สัปดาห์เต็มๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ สี่ทุ่มครึ่งทาง Nation ที วี และใครจะมานั่งอยู่ข้างๆ ต้องติดตาม วันนี้หมดเวลาแล้ว เราเจอกันนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
โตโยต้าแคมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
ความสุขก็คืออยู่กับคนที่เรารักเขาเขารักเราเนี่ยมันมีค่ามากยิ่งกว่าอย่างอื่นนะคะ คุณจะมีทรัพย์สมบัติมีเพชรร้อยล้านพันล้านนะคะ แต่รอบข้างถ้าคุณไม่มีคนที่คุณรักอยู่ ชีวิตมันก็อย่างนั้นนะคะ
ติ๋ม น้อยอ่ะ
นู่นไง
อร่อยมีระดับกับกาแฟ Coffee Twenty One จาก Nature Gift
อิตาเลียน Travertino ถือว่าเป็นสินค้าที่โดดเด่นที่สุดของ Artifact Porcelain Tile ตัวหนึ่ง เป็นสินค้าใน Patent ของ มิสเตอร์ Caro เราสามารถพัฒนา product ที่ให้ความรู้สึกให้ผิวสัมผัสที่เหมือนหินทราเวอร์ทีนได้มากที่สุด แต่ในเวลาเดียวกันค่าความดูดซึมน้ำถือว่าต่ำที่สุด และที่สำคัญราคาถูกกว่าหินทราเวอร์ทีนถึงครึ่งหนึ่ง
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ใกล้ถึงหรือยังคะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ทันแน่นอน สำหรับผม ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
'Cause all of me loves all of you.